สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้วันที่ 23 กรกฎาคม 2561 รายการ Film Channel นำผู้ชมลงพื้นที่ถนนสุริยประดิษฐ์ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส เพื่อเผยแพร่ภาพประทับใจหน่วยงาน และทีมงานองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังความสุขของประชาชน เพื่อสุขภาพ เพื่ออำนวยความสะดวกผู้ป่วยติดเตียง ในโครงการปันสุข ให้กับประชาชนในพื้นที่ จังหวัดนราธิวาสทุกอำเภอ วันนี้ท่านประธานสภามาด้วยตนเอง พร้อมด้วยท่านนสจโป่ง เป็นที่นักน่ารักของชาวบ้านในพื้นที่ และสจฮาเระ ได้นำเตียงผู้ป่วยมามอบยืมให้กับคุณยายอายุ 93 ปี เพื่อสะดวกในการกายภาพบำบัด
ตัวนี้เป็นน้ำเกลือนะครับ
กับผู้สูงอายุขอเชิญชมครับ
ปรับหัวปรับส่วนหัวนะหมุนไปเรื่อยๆ ความพิเศษของเบาะมันก็คือหนึ่งอาม่าเนาะตัวนี้มาวางนะครับ มาวางไว้ทำให้สระผมเลยมันก็จะมีท่อน้ำทิ้ง เดี๋ยวค่อยต่อเอาใช้เสร็จแล้วก็เก็บ แล้วก็ดึงตัวนี้ตัวกลาง อันนี้คือตัวตะแคง
เก็บข้างในเลยนะ
อันนี้คือตัวตะแคงตัว ซ้ายขวา
ตะแคงซ้ายตะแคงขวาได้ตัวนี้พิเศษเลย
นะครับ ตะแคงซ้ายตะแคงขวานะครับ
ขวาก็ได้
ตัวนี้ก็คือเวลาฉี่นะครับ ฉี่มันก็จะมีตัวสุดท้ายตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ
พี่ใส่หน่อย
มันจะมีมันจะใส่ให้มันจะมีตัว ช่องมันข้างล่างตรงนี้ตะแกรงนี้ แล้วก็เราก็ดู แล้วก็ปรับตัวนี้ ไปหา
มันจะลงเองตัวปรับ เนี่ยลง เดี๋ยวนั้นถ่าย
โอเคเสร็จแล้วก็พับเก็บเหมือนเดิมแล้วก็เรื่องล้อล็อก
ใช้ได้
กดได้เลย
แล้วพี่อยู่ก็มาด้วยแล้วน้อง
มาด้วย
ก็ถ่ายมา
ให้น้องเขาถ่ายไปอยู่มา
ครับ วันนี้เราก็ได้มามอบเตียงกับผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยติดเตียงของเขตอำเภอเมืองนะครับ เขตชุมชนละไม้อุทิศนะครับวันนี้เราได้มาส่งมอบกับสจในพื้นที่นะครับสจโป่งสจฮาเระนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยกันยกกับ
เดี๋ยววางทีมงาน
ทีมงานนะครับกับทีมงานเข้ามาช่วยยกแล้วก็วัตถุประสงค์ของเราก็คือช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนะครับณปัจจุบันนี้เราไปเกือบทุกพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสณตอนนี้นะครับทุกอำเภอนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปเปิดศูนย์ปันสุข ที่โรงพยาบาลอำเภอจะแนะหลังจากนั้นเราก็จะไปทุกอำเภอนะครับตอนนี้เราเปิดอำเภอเจาะไอร้องอำเภอระแงะนะครับอำเภอยี่งออำเภอเมืองนะครับก็เกือบทุกศูนย์ปันสุขของอบจนราธิวาสนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ให้สจโปงกับสจฮะเระ ช่วย
มามอบให้กับผู้ป่วยนะครับเป็นโครงการจากกองสาธารณสุขนะครับโดยท่านนายกกุเซงได้มอบนโยบายไว้ว่า
มามอบ
ในเมื่อเราเข้ามาดูแลในเรื่องของรพสตแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องพ่วง ประชาชนทั้งหมดนะครับเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับรพสตอย่างเดียวเพราะฉะนั้นประชาชนทุกหมดทุกพื้นที่ในเขต 13 อำเภอนะครับสามารถนะครับสอบถามรายละเอียดหรือข้อมูลได้ที่อบจ.ของเรานะครับกองสาธารณสุข
ก็ได้นะครับ
เบอร์ประธานก็ได้เบอร์
094 367 9999 นะครับ เพราะว่า
ประสานได้เลย
ณปัจจุบันนะครับรพสตนะครับมาร่วมกับท้องถิ่นนะครับการกระจายอำนาจปีนี้นะครับรพสตมาอยู่กับอบจประมาณ57แห่งจังหวัดนราธิวาสเพื่อ จะไปดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นนโยบายของรัฐบาลส่วนกลางแล้วก็เป็นนโยบายของนายกอบจ
ตอนนี้อบจ.
นราธิวาสด้วยครับ
เน้นสุขภาพเป็น
เน้นสุขภาพครับของ
ใช่ครับ คุณภาพชีวิต
คุณภาพชีวิต
มีอีกโครงการหนึ่งนะครับสำหรับประชาชนนะครับที่ติดเตียงนะครับ เราจะมีโครงการบ้านปันสุข บ้านเราจะไปดูสุขอนามัยของเขาการเป็นอยู่ของเขาห้องน้ำการเป็นอยู่อาคารบ้านเรือนอะไรที่มันยังไม่สมบูรณ์หรือไม่ดูแล้วเราก็จะมีงบ ปรับปรุงให้นะครับ
ขอบคุณมากครับที่เอาเตียงมามอบให้เพราะว่าจะได้ ดูแลคุณยายได้ทั่วถึงขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นครับเวลาพลิกตัวหรือว่าเวลาให้แกนั่งให้แกได้บริหารตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ ยังไงก็ ครับขอบคุณครับเช่นกันครับก็ฝาก
ครับ
ไว้พรสุขภาพยายแข็งแรง
อ๋อ ครับ
มากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ครับ
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของหลานๆนะครับขอบคุณครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ท่านสจนะประธานและสจทุกท่าน
เขาบอกว่า
จะได้รู
รูปอาจารย์สุริยาจะรู้นะครับรูปอาจารย์สุริยา
้ ทุกวินาที